นี่สาวๆที่ว่าอยังให้ฟั่งเคล็ดลับสาวอันไว้สามสบวกเด้อตัวนี้คอดีเจแหมกินดีดีมาบอกต่อทูฟั่งผิวขาวจนว่าคนทากมาเห็นเสียงเลือดยุนน่ะขาวคักตะวันสามสิบแปดีแล้วข่วยมาย่อมเ่าแล้วตัวนี้ไฟฟ้าคอรีเจชูมเมือมาละซ้อมสองซ่องมันกินดีไหมเพราะว่าเห็นโฆษณาของคุณเจียคนโฆษณามักผิวคุณเจหลายเพราะว่าผิวเพิ่นอะคือเด็กหน่อยที่ตามผลงานเพิ่นต่ว่ันนี่ก็เลยอยากกินคอรีเจอยอดีเลยมันสุอ เพราะเจนอีหยังดีีเด้อบอกต่อเลยว่ามันฟื้นอัน,อนผิวแหม่สิบสี่มือเพื่อให้เป็นฝ้าเป็นกระหรือว,ว่าอยากให้ผิวออร่าเหมือนดาราใน,นาาต้นคบ,บับเขานี่เขาดีเจไปหาซื้อมากินคือเพื่ออยังนี่เราก็กินง่ายจะกินในเบื้องตัวน,นี้นเบื้องวุง้ยมันกินง่ายบว่เข้าวมามีรสชาตอิอย่างคือมันขมมันบก เขาเพิ่งยี่ห้ออื่นเนี่ยคือแบบกินเข้าไปปุ๊บ14มือเนี่ยแอบบอกเลยว่ามันเปลียปล่ยนแปลงผิวอีรีเพราะว่าอย่างนี้ผิวเขาสิเลือนอีรีเลือนแบบปื้นเลยแบบว่าตรงเนี่ยเพราะว่ากินกินไปแล้วปุ๊บ14มือเพราะว่าคนยังเพราะว่าจะขอเป็นคนกินคอลลเจนอยู่แล้วเขากินปุ๊บแล้วผิวเขาสิเลือนตรงนี้เลยเพราะว่าติดตาคุณเจียมมากก็สังเกตว่าเอา้า เพื่อนคือผิวงามแขกเลยว่าตัวนี้ค่ะเพื่อนเพื่อนเป็นสินค้นนาวเพื่อนออกมาใหม่เนาะก็เลยอยากบอกว่ามันดีอีลีข่อยทดลองแล้วก็เลยว่าเอามันนี้ผู้ใดอยากงามอยากคิวสวยบุคคนเจีย๊ยบเด้อไปหาสื่อตรงนี้เขามีตัวแทนทั้งต่างประเทศทั้งนั่นกันต่างประเทศทั้งเมืองไทยไปหาสื่อเพราะว่ายังไม่อยากแก้ไม่อยากเขายากเป็นสาวสองเพื่อนปีแบบเพื่อนหาสื่อตัวนี้เนาะข้อลิษยาของเพื่อนเจีย๊ยบจ้า